สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกกิลูกแม่ก้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ กิ๋วไม่ก้อยนะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำอะไร เรายังบอกตอนนี้ไม่ได้ค่ะแต่ว่าถ้าทุกคนอยากรู้ก็
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
กี่คะฝากเอาเปลือกไข่ไปทิ้งด้วยค่ะ
น้องกิ่วคะ
อะไรเหรอคะ
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ห้ามเอาเปลือกไข่ไปทิ้งนะคะ
ทำไมเหรอ
เราเนี่ยสามารถเอาเปลือกไข่ไปทำปุ๋ยได้
จริงด้วยเหรอ
จริงสิอยากรู้ไหมว่าทำยังไง
อยากรู้
มาเดี๋ยวโกกิจะพาไปทำกันเลยค่ะทุกคนไปกันเล
กันเล
ย
ย
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะโกกิจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยสูตรเด็ดที่ง่ายที่สุดนะคะเป็นปุ๋ยสูตรแห้งนะคะทุกคนอุปกรณ์ก็มีดังนี้เลยค่ะ 1. ผงชูรสนะคะทุกคน 2. เกลือค่ะ 3. ครกนะคะเอาไว้ตำปุ๋ยของเราเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะทุกคน เปลือกไข่ค่ะสำคัญเลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยที่เราจะมาทำในวันนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะสามารถใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ ทุกคนก็ใส่เปลือกไข่ลงไปค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะทุกคนแต่โกกีจะใส่ประมาณ10 ฟองค่ะ ใส่ลงไปในครกเลยนะคะ แล้วก็ตำเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนพอเราตำเปลือกไข่ละเอียดแล้วนะคะก็ เอาใส่ออกเลยค่ะ แล้วก็เอาเขานะคะใส่ถ้วยเลยค่ะทุกคน ถ้วยเลยค่ะ ก็เอาใส่ถ้วยแล้วนะคะทุกคนต่อไปค่ะเราก็จะใส่เกลือกับผงชูรสนะคะผงชูรส1ช้อนโต๊ะแล้วก็ เกลือ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ตามสัดส่วนของเปลือกไข่ที่เราตำแล้วนะคะทุกคน เกลือค่ะทุกคน1ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปค่ะ ผงชูรสนะคะ2ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ผสมกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะพอเราผสมเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เราก็สามารถ ใส่ไว้ในภาชนะสวยๆได้เลยนะคะ ภาชนะสวยๆของเรากันเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน ปุ๋ยสูตรแห้งของเรานะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาไปใส่ต้นไม้กันเลยค่ะ แรกนะคะทุกคนต้นเสน่ห์จันแดงค่ะ ใส่ปุ๋ยของเราลงไปเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ ก็โรยๆรอบๆเลยค่ะ รอบๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เร่งดอกเร่งผลเร่งเขียวนะคะทุกคน ต่อไปค่ะทุกคนต้นนี้เลยหนามแดงค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ รอบๆเลยนะคะ นี่ ไปค่ะเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะโดยรอบๆดินเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะต่อไปค่ะทุกคนต้นพญานาคราชนะคะ1ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะใส่ลงไปเลย ต้นละ1ช้อนโต๊ะนะคะทุกคนเร่งดอกเร่งรากเร่งเปิดตาดอกค่ะเป็นยังไงกันบ้างค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้โกกิลูกแม่ก้อยด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย